สวัสดีครับวันนี้ผมพานะครับพี่ๆแฟนเพจนะครับและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูผลงานการติดตั้งในรถ Toyota Alphard นะครับตัว Velfire นะครับตัวนี้ใส่จอ 10 นิ้ว Android นะครับบอกระบบก่อนมีจอ 10 นิ้ว Android ที่ได้รับความนิยมสูงสุดณปัจจุบันนะครับแล้วก็ทีวีดาน 15 นิ้วลำโพงคู่หน้าคู่หลังเป็นแยกชิ้น Focal นะครับผมรุ่น PH นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับที่เป็นตัว Thinkware รุ่น 770 ตัวใหม่นะครับของตัว Korea นะครับที่บันทึกภาพเป็น Full HD หน้าหลัง 1080 นะครับตัวนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบ OBD นะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันดีกว่านะครับแล้วก็มีส่วนกล้องรอบคันด้วยลืมไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะครับอันนี้คือจอ 10 นิ้ว Android นะครับที่ถูกติดตั้งลง ในรถ Alphard คันนี้แล้วนะครับ การ touch screen smooth ลื่นไหลนะครับ multifunction ที่วงอะไรเลยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะครับผม แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้หมดนะครับสังเกตนี่หน้า home นะครับจะมี music มีวิดีโอมีวิทยุนะฮะ DVD ใส่แผ่นด้านหลังเล่นได้เลยนะครับมีบลูทูธ connect กับมือถือโทรเข้าโทรออกรับสายได้ ทั้งหมดนะครับนี่ฮะถ้า connect แล้วมันจะขึ้นให้เรากดนะครับแค่นั้นเองนะครับในส่วนของวิทยุเนี่ยสามารถที่จะลากได้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะฮะ ลากได้เลยนะฮะหรือกดค้นหา
ผาสุก
ต่างๆ
สู่อาณาประชาราษฎร์และด้วยพระปรีชาญาณด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกล
กดเมมค้างไว้นะฮะก็คือกดค้างไว้ เห็นไหมฮะแค่นี้เองนะครับก็จะเมมคลื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ
จึงก่อเกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
กด back ออกมานะฮะคือการปิดนะครับสไลด์มาด้านขวาคือแอปพลิเคชันที่ผมลงไว้ให้คุณลูกค้าไปใช้งานนะครับคันนี้ลืมไปมีดิจิตอลทีวีด้วยครับเป็นของ Asuka นะครับผมกดเข้า AV นะครับก็จะเป็นในส่วนของดิจิตอลทีวีนะครับแล้วก็จอด้านหลังก็จะออกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูจอด้านหลังกันนะครับ อันนี้คือจอ 15 นิ้วนะครับ ใหญ่เต็มตาเลยและงานติดตั้งสวยงามลงตัวมีการทำฐานนะครับก่อนยึด ให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะ มีไฟให้ด้วยนะครับของทีวีส่วนนี้นะฮะคือทุกอย่างเนี่ยเราเล่นเนี่ยมันจะตามที่หน้าจอด้านหน้าทั้งหมดนะครับถ้าผมเปิดหนังนะครับ ปึ๊บนะฮะ ดูภาพนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือการเล่นจากด้านหน้านะครับคือทุกอย่างเนี่ยตามจอด้านหน้าของผมทั้งหมดนะครับออกที่ด้านจอด้านหลังนะครับ เรียกได้ว่าคือคมชัดทั้งหน้าและหลังเลย คนนั่งหลังก็ดูหนังได้สบายๆแล้วก็ระบบเสียงที่ดีด้วยนะครับตรงส่วนนี้ ฮะแล้วก็มีในส่วนของกล้องรอบคันด้วยนะครับที่การใช้งานเนี่ยคือแค่ตีไฟเลี้ยวหรือเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยตัวกล้องรอบคันก็จะทำงานนะครับ อันนี้เล่นหนังผ่านแอปพลิเคชัน MX Player นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้นะฮะ work มากๆหรือว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube ก็ได้นะครับ เข้า YouTube ได้เลยนะครับตรงส่วนนี้ เห็นไหมฮะลูกค้าสามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับ แค่แชร์อินเทอร์เน็ตก็เล่นได้แล้วนะครับเห็นไหมฮะ เลือก YouTube ได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ กดปุ๊บ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการเล่น YouTube นะฮะก็ได้เลย กด back เห็นไหมฮะ สามารถที่จะเลื่อนได้อีก เห็นไหมฮะ เหมือนกันทุกอย่างจอหลังก็จะตามจอหน้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นในส่วนของแผนที่นำทางก็มีมาให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Sygic หรือเป็นตัว Garmin ที่เป็นออฟไลน์นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Google Map นะครับ ฟังเพลงผ่าน JOOX ไปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เล่นนะครับ ในส่วนของที่นำทางได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นเพลงผ่าน JOOX ให้ดูก่อนนะครับ กดเข้ามานะครับ กดปุ๊บนะครับ เล่น ผ่านแอปพลิเคชันนี้ถือว่าเสียงดีมากๆนะครับ ลูกค้านิยมนะครับ เห็นไหมฮะ multifunction พวงมาลัยใช้งานได้นะครับ ผมสามารถที่จะใช้งานในส่วนของGoogle Map เพื่อที่จะนำทางไปพร้อมกับการฟังเพลงนะครับ ถือว่าครบมากๆนะครับ นะฮะ แต่ปุ๊บนะครับ พิมพ์เลยนะฮะ ปึ๊บเห็นไหมฮะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ กดนำทางได้เลย
น่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็น
เห็นไหมครับ
ไปทางตะวันตกเฉียงใต้
work มาก ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็กด back ออกแค่นั้นเองนะฮะ เห็นไหมครับ สามารถที่จะไปดูในส่วนของ Torque นะครับ หรือตัว OBD นะฮะ work มากๆนะฮะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ พอมัน connect กับตัวรถเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นโชว์เป็นรอบของตัวรอบเครื่องยนต์นะครับ ฮะ แค่นั้นเองนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดู สถานะไมล์วัดรอบต่างๆ ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ นะฮะ เห็นไหมฮะ มาแล้วฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ได้หมดเลยนะครับ หรือไปในส่วนของตัว Racing Meter นะครับ ปุ๊บปั๊บผมสามารถกดเปลี่ยนรูปตามที่ผมชอบได้นะครับ เห็นไหมฮะ ผมให้ดูสถานะรอบเครื่องยนต์ให้เรานะครับ ตามไมล์วัดรอบของตัวรถเลยเห็นไหมฮะ เท่เลยตรงส่วนนี้ สามารถที่จะ วางเรือนไมล์ต่างๆ ได้เองนะครับด้วยการกด add หรือว่าจะ move เรือนไมล์ต่างๆนะฮะย้ายได้หมดนะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะ กดไว้นะครับ move display เราโยกปรับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายได้หมดนะครับ สามารถที่จะเพิ่ม นะครับด้วยการ add display เพิ่มเข้ามาแล้วเรามีลูกเล่นให้เล่นเพียบเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ เหมาะกับขาซิ่งนะครับ แล้วคนที่ชอบอะไรที่มีลูกเล่นเยอะๆ work มากๆนะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ในส่วนของกล้องบันทึกรุ่น 770 ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ นะครับบางเฉียบนะครับเลนส์เป็นโซนี่นะครับโซนี่ทั้งหน้าและหลังเลยตัวนี้ภาพเป็น Full HD 1080 ทั้งหน้าและหลังเหมือนกันนะครับ คมชัดแน่นอน ผมก็จะลงแอปพลิเคชันไว้ให้นะครับไว้เรา connect กับตัวจอนะครับก็คือแอป ของตัว ThinkWare นะครับไว้ดูกล้องคือส่งข้อมูลจากกล้องมาขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะครับหรือดาวน์โหลดวิดีโอได้เลยนะครับตรงส่วนนี้นะครับถือว่าครอบคลุมทุกการใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องรอบคันก็มีด้วยคันนี้นี่ผมตีกล้องขวานะครับแต่ว่ากล้องคันนี้เป็นกล้องแบบ 2D นะครับ เห็นไหมฮะนี่คือตีไฟเลี้ยวขวา ตีไฟเลี้ยวซ้ายเห็นไหมฮะกล้องซ้ายก็ติดแต่ว่าก็จะโชว์ในส่วนของกล้องรอบคันนะฮะ แต่ผมกลับปกตินี่คือกล้องหน้า เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่คือกล้องมองหลังนะครับเห็นไหมฮะ ก็กลับมาก็อยู่กล้องหน้านะครับ ทุกอย่างสามารถเปิดปิดได้ทั้งหมดนะครับ ผมทำสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับไม่มีการตัดต่อสายตัวรถนะครับใช้ปลั๊กสำเร็จทั้งหมดนะครับถือว่าครอบคลุมทุกการใช้งานแล้วสำหรับรถตัว Toyota Alphard คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจอนะครับที่ออนไลน์ได้แผนที่นำทางระบบออนไลน์นะครับฟังเพลงต่างๆครบหมดดูหนังฟังเพลงครบทีวีเพดาน15 นิ้วนะครับ แล้วก็ กล้องบันทึกหน้าหลังแล้วก็ในส่วนของกล้องรอบคันด้วยแล้วก็ตัวลำโพงที่เน้นคุณภาพเสียงของ Focal นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆที่สนใจนะครับขับรถรุ่นนี้อยู่หรือรถรุ่นไหนก็ตามแต่สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ Mirage Audio ครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ครับเบอร์ 02 ครับ 383 4555 นะครับหรือว่าติดต่อที่ผมได้โดยตรงเลย 081 ครับ 734 8370 ครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คราวหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ